ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณอยู่กับรายการแม่อันเวนเอ่อเดินไม่ได้ทำไมมันเดินปกติไม่ได้หรอ วันนี้ค่ะเราจะมาเล่น Roblox นะคะวันนี้นะคะเราก็เหมือนเดิมมาใช้แอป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 นี้นะก็คือ OCam นะนะคะเดี๋ยวเรามาเล่น Roblox ในเอ่อแบบที่มีชื่อว่าเออเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอิมงง ช่วยฆ่าฉันหน่อยได้ไหม โปรดฆ่าฉันหน่อยเถอะนะ อาจจะเออเออเออตลกแหละ คือมันบั๊กบั๊กบั๊กไม่ ฉันว่าบั๊กอะ เออบั๊กจริงๆ น่าจะใช่ ไม่ไปเกิดสักทีเว้ย ทำไมไม่ไปเกิดล่ะ เอื้ออะเฮือ อะเฮือเพิ่งมาตอนนี้เนี่ยนะ เออดูดูหน้ากูก่อนไหม เอื้อด่าเบะจังไรชิบหาย เออเมื่อไหร่มันจะเกิดให้กูล่ะ กูรอมาสิบชาติแล้วนะ แม่งเกิดให้กูได้ไหมเนี่ย เออ ไม่น่าได้ อืม เข้าใหม่ ท่านผู้ชม ต้องเข้าใหม่ โอเคนะคะ ก็กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ ก็เลือกด่านสิ รอมะเขือไง เออ รอพร้อมพร้อมแล้วเหรอ รอ เออเออโอ้โห ด่านนี้นี่มันช่างอัปรีเหลือเกินนะท่านผู้ชมนะ สำหรับสำหรับเราโคตรโคตรอัปปีเลย แม่ง ตอนนี้เลเวลห้าสิบสามฆ่าได้เจ็ดร้อยแปดสิบคน เย่ดีใจ คนที่เล่น คนที่ชื่อว่าเซลลี่มีไหม เออ มันมาเซ่มาเซ่เอลเซ่เอลเซ่ อ้าวแลกชิปหายแล้ว เออเอย รอไปท่านผู้ชม โอ้โห ดูซอมบี้การท่าเดินแม่งโคตรนิ่ง ดูท่าวิ่ง ซอมบี้บ้าอะไรวิ่งได้ ก็ซอมบี้นักวิ่งอะเนาะ เออ เนาะ กูถามแปลกชิบหาย นี่มันซอมบี้นักวิ่งเหรอ หรือว่าซอมบี้เลโก้วะนี่ ฮะนี่น่าจะซอมบี้เลโก้มากกว่า ไอ้นี่แม่งมาอย่างเนียนเลยนะ เนียนจังเลยอะโอ้โห กระโดดสูงไปป่ะพี่นะ คนยังกระโดดไม่สูงขนาดนั้นเลย ขอเถอะ ขอเถอะ ขอห้าสิบห้าสักที โห กากจังเลย ต้องแย่งเพื่อนฆ่าเข้าใจป่ะ หรือว่าต้องช่วยเพื่อนฆ่าวะ ฮะ นะคะ ก็ อืม มัน มันนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเกมที่สนุกเหมือนกัน ถ้าใครอยากให้เล่น Roblox ภาค ภาคไหนหรือว่าตอนไหนนะคะ ก็ เออ เออแชทมานะคะ โอ้ย ใครไล่ตีตูด โอ้โห ซอมบี้เยอะไปไหนอะ มันมีคนกี่คนวะเนี่ย ซอมบี้กระทะ โอ้ ไม่กัดอีก โอ้ no โอ้เชิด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 ใจเย็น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  อ่ะ มาดิ silver silver มาเซ อืม จะกัดไปถึงไหนวะนี่ฮะ ขอร้องแล้วนะ เปลี่ยนด่านอื่นบ้างก็ได้ เอายืนเฉยๆทำพ่อ ทำเพื่อ นายก็หลบเด้ ช่วยข้าอยู่เนี่ย โอ้โห ไม่หลบแล้วจะให้ช่วยข้าได้ยังไงล่ะ พอคุณ อือหือ สุดยอดเลยจ้า สุดยอดเลยจ้า ตัวใหญ่เบ้อเริ่มจ้า เอ้ยร้อยห้าสิบสี่แล้ว เอ้ยห้าสี่ไอ้ว่าอุ๊ยเชอรี่ เชอรี่ รูบี้ มันจะมีชื่ออยู่ข้างบนนะคะ แล้วกูโดนกัดตอนไหนวะเนี่ย มันจะมีซอมบี้ diamond ด้วยนะ มันมาจากไหนวะ รูบี้นะคะ รูบี้ เอ้ยมึงอย่าอย่าจะตบเลยไอ้ห่านี่ อีบักห่านี่ ฮุชชอฮัชชา เป็นไงนะจ๊ะ เจอสเต็ปคนจุกเก่ง เป็นไง โอ้โห มึนนะเด็ มึนนะเด็กแต่กูเนี่ย ตอนเนี้ย กูมึน เอาสิ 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 อยากกินเอลเซ่ไหมล่ะน้อง มา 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 ตาลาละ ตาตา ตาลาละ ตาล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 า โอ้จะจะจะโอ้โห จาปากุยกุยกาปาลากุยกุยกาปาลากูกาโล ร้องเพลงอะไรวะ อือหือซอมบี้เป็นขบวนเลยจ้า พอคุณจ้า ฮึชอฮึชา คัดชาจ้า ขอบอกเลยนะจ๊ะ กระโดดสิ รออะไร โอ้โห หลบแบบดิจิตอล เอช ดี เลยนะคะ ซอมบี้มันเกิดมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เกิร์ลทองนะคะ ซอมบี้ทอง มีด้วยเหรอ ไม่เคยเห็น ก็น่าจะมีอยู่แล้วล่ะ รูบี้เอ๋ย รูบี้เอ๋ย ช่วยข้าหน่อย ช่วยข้าให้รอดได้หน่อยได้ไหม อู้เจอเออซอมบี้ลุกขึ้นมาได้ เออ ก็ยิงไปแล้ว ให้มันตายไปแล้วเนี่ย รูบี้ตายซะเจิด ข้างล่างนาย ข้างล่างนาย เออ มันโดนกัดตอนไหนวะนี้ อืมอืมวิ่งเร็วปานสายฟ้านะจ๊ะ นาจา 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 นาบราบาดา โอ้โห กากจังเลยอ่ะ เธอ รูบี้จ๋า โอ้ ซิเวอร์ ซิเวอร์ ใจเย็นใจลูก ซิเวอร์ มา มีอีกตัวไหม ขอ อ้าว เอ้ย อ๋อ อ๋อ ไอโรตีมันตีกูใช่ไหม โรตีตีกู อ๋อ ถ่ายอยู่ เออ โรตี โรตีตีกู ขอดูก่อนนะคะว่ามันมีกี่คนนะ ทำไมเพื่อนวิ่งช้าจังเลย ทำไมเราวิ่งนายเร็วกว่านายอีกตั้งเยอะ เห็นไหม เออไปไปเป็นเถอะ เย่ ขอเล่นแบบนี้นะ มันถนัดกว่า เหลือแค่สองคนนะจ๊ะ มาดูซอมบี้กี่คนนะจ๊ะ ซอมบี้กี่ตัวเข้าใจหรือเปล่านะจ๊ะ เออกระทะหาย กระทะเข้าเข้า โอ้ตายจ้า เวลาเราฆ่าเพื่อนตัวเองหรือพวกตัวเองนะคะ ชนะ เวลาเราฆ่าพวกตัวเองแต่เราจะไม่ได้เลเวลแทนนะคะ ขอห้าห้าเถอะ อยากได้ปืน อยากได้ปืนจิ้ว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  <laughs> ปืนอะไรไม่รู้ว่ะ ถ้าใครอยากให้เล่นด้วยก็มาได้นะคะ มาได้เลยนะคะ เออปกติ เออจะเล่น Roblox อะไรบ้างบ่อยมากที่สุดนะคะ ก็จะคือ เออ Zombie Rush นะคะ ตอนนี้กำลังฮิตเลย Shark Bite ไม่ค่อยเล่น ไม่อยากเล่น เออ เข้าใจปะ ขอร้องละนะ โอ้ละเฮ้ย นี่มันไม่เอาด่านนี้ ไม่เอาด่านนี้เว้ย โอ้ ด่านนี้มัน ช่างอัปรี เออ อัปปีมากเลยนะจ๊ะ อ่ะ มันโคตรอัปปีแม่ง ซอมบี้เยอะไปไหนอะ นั่นเนี่ย ด่านเนี้ย ซอมบี้แม่งเยอะไปไหนวะ เนี่ย จะใช้การโกงกันคือขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เออ ทำไม มันจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ทำไม ถือว่าโกง แต่ซอมบี้ตัวใหญ่แม่งเสือกกระโดดขึ้นมาได้ ซอมบี้ตัวเล็กแทนที่มันจะปีนตัวใหญ่แม่งไม่ปีนแม่งเสือกอยู่ข้างล่างให้โง่ โง่ตายอะมึงเอ้ย โอ้เช่ขอห้าสิบห้าสักทีได้ป่ะ รูบี้ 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 เอาใจเย็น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 เดี๋ยวพี่จะตายแล้วน้องนะ ใจเย็นนะน้องนะ พี่ไม่ได้ใช่นะเดชนะจ๊ะ ตาพี่มาทำไมเหรอ คะ เนี่ย มันโง่ไง งี่เง่า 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 โอ้บัก เชิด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  เชิดเชิด โอ้โห โอ้ มันกระโดดขึ้นมาได้เว้ย คิดผิดจริงๆเลย เออ มาถึงกูก็จะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย อยู่กับไอ้ข้า ไอ้คนนี้ดีกว่า เออ ผิวสีแทนนะนายอะ มา ลองสักตั้ง ขอตายสักหน่อย ไม่อยากตายอะ ต้องฆ่าให้ได้ก่อน เอาเด เอาเด ฆ่าไม่ได้วันนี้ไม่กลับเว้ย โอ้ย ขอร้องละนะ ขอร้องละนาย ช่วยเราฆ่ามันหน่อย เออ ลงไปแล้ว โอ้จ้ะ ใส่จุกนะจ๊ะ จะบอกไว้ให้นะจ๊ะ มาเจอกับเทพจุกนะจ๊ะ ใช่เหรอ ใช่เทพจุกเหรอ เย้ ฮ่าฮ่าแล้ว ในที่สุดก็ได้ปืนแล้ว โอ้โอ้โห โอ้โห โง่ โง่ซะไม่มีอ่ะ ซะไหนล่ะ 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 เพื่อนจะตายแล้วช่วยเพื่อนไม่ไม่ช่วยก็ได้อะ ในเมื่อกูกูไม่มีความหมายต่อมึงนะ กูก็จะไม่ช่วยมึงอีกต่อไปมาเจอกับเทพจุกจะเป็นยังไงเจอกับเทพจุกจะเป็นยังไงโอ้โหเจอเทพจุกไม่ไหวแล้วดูมึงตามมาเป็นขบวนเลยไหมล่ะมามา เราจะให้นายช่วยช่วยช่วยไล่มันดีงามจ้า มาเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลเซียมาลาโซ มองไม่เห็นอีกโคตรโง่ พุทธจ่อใส่จุกนะจ๊ะขอบอกเลยนะจ๊ะตอนนี้ใส่จุกมากเลยนะจ๊ะมาจะมาก็มานะจ๊ะ เออ โอ้ยมึงไปติดคุกมาตอนไหนมึงจะมาฆ่ากูทำไมไม่มีเงินมีแต่ปืน เอ่อครั้งนี้นะคะบอกว่า เออน่าจะมันกันนะ สิบนาทีเห็น What What the fuck โอเค ขอตายเร็วๆเถอะจะได้จบคลิป เพื่อน ฆ่าเราหน่อย ไม่อยากเออเออตายแน่ตู เอื้ออะเฮือเฮือเฮืออะเฮือเฮือเฮือโอ้โห ไม่ไหวแล้วจ้ะตอนนี้อะเออกูตายด้วยสาเหตุอะไรวะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองไลค์ อืมกูขอน้อยมากนะ ก็ช่วยกันกดๆไปเถอะนะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอลือขอขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ